<coughs> สวัสดีครับ เพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม วันนี้ก็ มาทำคลิปไลฟ์ บรรยายธรรมนะฮะต่อจากเมื่อวาน รู้สึกว่าจะ ทำคลิปเกี่ยวกับ ลูกศิษย์ที่เขาเข้าใจธรรมและก็เล่าประสบการณ์ ของเขาเอง เมื่อวานเนี่ยผมปล่อยคลิปตัวนั้นออกไป แล้วก็ยังเหลือ2คลิปที่ไปทำที่สมุทรสงครามยังไม่ได้ปล่อยออกไปเพราะรอให้มันเสร็จทั้ง2คลิปก่อนถึงจะปล่อยเป็น EP 1 EP 2 ออกไปฮะ ก็เป็นเกี่ยวกับประสบการณ์เหมือนกัน คนที่เขาเข้าใจแล้ว เพราะว่า ผมจะทำผสมฮะ ระหว่าง บรรยายในส่วนของผม แล้วก็บรรยายในส่วนของ ผู้ที่เข้าใจทำแล้วเอามาเล่าประสบการณ์เพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังผู้ที่ติดตามผมทั้งหลาย ทั้งใหม่และเก่า แล้วก็จงส่งต่อ ส่งไปเรื่อยๆฮะให้มันกว้างไกลฮะธรรมะ original ฮะ มี คนหนึ่งมาคอมเมนต์ในคลิปผมบอกว่า ธรรมะ original จากพุทธกาล <laughs> ก็ มันเป็นเรื่องของเอาแก่นมาพูดฮะ เพราะอะไร ถึงต้องเอามาพูดอย่างนี้ต้องเอามาตีแผ่ผมถึงออกมาทำคลิปอย่างนี้ รู้ไหมฮะทำไมผมถึงต้องเอาความจริงเอาแก่นมาพูด เพราะว่าผมเขียนหัวข้อมานะ เล่าไปตามหัวข้อ ตั้งใจฟังนะฮะ แล้วก็ ใช้หลักของเหตุผลพิจารณาไปก่อน ใครที่มาฟังผมใหม่ๆนะ ยังตามผมใหม่ๆยังรับตัวผมไม่ได้เนี่ยค่อยๆฟังไปก่อนคลิปนี้จะมีประโยชน์ นะครับ ทุกวันนี้ มารศาสนา มีเกลือนเลยฮะ มารศาสนา หากินบนความเชื่อความงมงายของเพื่อนมนุษย์ นะฮะ ใครฉลาดบ้างฟัง ใครกำลังสงสัยในจุดนี้ฟังและจะได้ประโยชน์จากผม คนที่ยังงมงายยังคิดว่า เรื่องที่ผมมาเล่าเนี่ย เลอะเทอะก็ปล่อยไป ปล่อยเขาไปหาแสวงหาแบบ ปล่อยให้เป็นอาหารเต่าอาหารปลาฮะพระพุทธเจ้าบอกว่าบัวใต้น้ำ นะฮะก่อนที่คุณจะเป็นบัว ผุดขึ้นมาจาก บนบกได้คุณต้องเป็นบัวใต้น้ำมาก่อนเพราะฉะนั้นการฟังผมต้องเปิดใจฟังผมเอาความจริงมาพูดเอาแก่นเลย ทุกวันนี้มารศาสนาหากินบนความเชื่อความงมงายของเพื่อนมนุษย์เอาบุญมาล่อเอาสวรรค์มาล่อ นึกออกไหมฮะ เพราะมันเป็น น้ำผึ้ง ล่อหมู่แมลงอ่ะ ให้มาหลงติดเบื่อติดเบ็ดได้ง่าย เอาความสำเร็จ ความสำเร็จคือเอาบุญเอาสวรรค์มาล่อสร้างมโนภาพ สร้างจินตนาการให้พวกคุณ ว่าทำบุญมากๆจะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันเป็นแบบนี้ฟังผมให้ดี <laughs> นี่แหละแต่พวกคุณชอบ คนที่ยังโง่เขลาแบบอาหารเต่าอาหารปลาเขาจะหลงชอบไอ้เรื่องมโนพวกนี้หลอกตัวเองไปเป็นวัน นะฮะเหมือนพวกหมอดูอะ ชอบไปดูหมอแล้วก็ให้เขาทำนายหลอกตัวเองไปเป็นวัน ถูกไหม ชีวิตก็อยู่ดีๆแล้วพอไปดูหมอปุ๊บ โอ้อันนั้นดีอันนั้นไม่ดีมันก็หาให้เราไป เสียเงินเสียทองผมจะบอก เอาสวรรค์มาล่อเอานรกมาล่อ เอาบุญมาล่อเอาสวรรค์มาล่อ เอาความสำเร็จลมๆแรงๆหลอกให้เราฝันลมๆแรงๆในอนาคตมาล่อเป็นกับดักเพื่อสร้างแรงศรัทธา ความเชื่อ ที่จะได้มาง่ายๆในอนาคตไม่มีหรอกมึงต้องทำมึงต้องเหนื่อยผมจะบอก ไม่มีอะไรที่มันไปทำบุญแล้วมันจะได้ มันคนละเรื่องบุญก็คือบุญ อย่าเอามาโยงกันบาปก็คือบาป บุญกับบาปมันเป็นปรปักษ์กันอยู่แล้วคนที่ทำบาปไม่ทำบุญคนที่ทำบุญไม่ทำบาปในขณะนั้น เอาความเชื่อ ความงมงาย มาหลอก ให้เราหลงงมงายในเรื่องอนาคต เพื่ออะไรเพื่อเขาจะได้ลาภสักการะชื่อเสียงเพื่อให้คนหลั่งไหลเข้ามาเพื่อมาหลงในตัวตนของเขา เป็นกับดักผูกมัดไว้อย่างเหนียวแน่น วิธีที่จะหลอกคนเข้ามาได้ง่ายที่สุดนะก็คือต้องเอาบุญเอาสวรรค์นะฮะ เอาความศักดิ์สิทธิ์เอาปาฏิหาริย์ พวก อะเต่าพวกปลาเนี่ย พวกที่แบบบัวใต้น้ำอ่ะ คนจำนวนที่เป็นบัวใต้น้ำมันเยอะ มากมายก่ายกองจะได้ไหลเข้ามาหา แล้วก็อิทธิปาฏิหาริย์อะไรก็ได้สร้างฉากขึ้นมา ให้มันวิเศษ นึกออกไหมครับ นี่แหละที่มันขัดต่อหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าพวกนี้คือพวกมารศาสนา พระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์เรื่องเด่นเรื่องดัง นะฮะ เรื่อง บุญบาปนรกสวรรค์พระพุทธเจ้าจะไม่เอา มาสอน คือพระพุทธเจ้าจะพูดไปเรื่องแก่นเลยคือพูดพอสังเกตเรื่องนี้เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมันอยาก พอฟังแล้วโอ้ยบุญมีสวรรค์ชั้นนู้นชั้นนี้มันอยากที่จะได้มันเกิดตัณหาขึ้นมาภายใน พอเขาบอกว่าเฮ้ยทำบุญเยอะๆแล้วจะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ยิ่งหลงกลพวกนี้มารศาสนาพวกนี้ นี่แหละฮะเป็นที่มาของความโง่เขลาชนิด ต้นๆเลย ทีนี้เขาก็หลอกเอาวัตถุบูชมงคลมาสร้างเหรียญสร้างอะไรมาให้เราบูชาครับ เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย ใครเห็นตามผมก็ แสดงว่าคุณเนี่ยเริ่มมีปัญญาแล้วแต่ถ้าใครเห็นขัดแย้งกับผมว่าเฮ้ย อย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่ดีประเสริฐนั่นแหละคุณยังไม่รู้ คุณก็เป็นอาหารเต่าอาหารปลาต่อไป เพราะอะไรถึงเป็นเช่นนี้เพราะเราถูกหล่อหลอมถูกสอนมาอย่างนี้ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วมันถูกบิดบังบิดเบือนมาหมดเลยในอินเดียศาสนาพุทธเราไม่มีแล้วนะฮะ อินดูมันทำลายหมดแล้ว แล้วก็อิสลามเขาทำลายศาสนาพุทธหมดแล้ว เพราะศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้กดขี่ให้ผู้คนทางศาสนาไม่ได้เอาศาสนาเนี่ย มากดขี่ข่มเหงประชาชน พระพุทธเจ้าทรงเผยแพร่ความการไม่แบ่งแยกไม่มีสูงไม่มีต่ำไม่มีดำไม่มีขาวไม่มีดีไม่มีชั่วไม่มีบุญไม่มีบาป เราต้องเข้าใจในจุดนี้ที่พระพุทธเจ้ามาเผยแพร่ก่อนไม่งั้นเราจะหลง หลงยึดถือ นะฮะ เพราะมนุษย์เนี่ยมันเห็นแก่ตัวอยู่แล้ว มันไม่อยากจะได้ เรามัวแต่ไปรู้เรื่องบุญบาปนรกสวรรค์ เรื่องการปฏิบัติภาวนาศีลสมาธิปัญญารู้มรรคผลนิพพานรู้พุทธวจนะรู้คำสอนพระไตรปิฎก รวมเล่มตำรา จำได้ทุกตัวอักษรเนี่ยเรามักจะเชื่อแบบนี้ จะท่องจำอยู่ในหัวสมองเนี่ยจะศึกษาซะจนเต็มกระบาลแล้ว เหมือนคอมพิวเตอร์เลยมันอยู่ในหัว รู้ตำราจำได้ทุกตัวอักษรคำอธิบาย แต่ผมจะบอกพวกคุณไม่รู้อยู่อย่างเดียว รู้ไม่รู้ว่ามันหลงคิดปรุงแต่งจำไว้ใน กระบาลเนี่ย จนมันลกสมองช่วยอะไรตัวเองก็ไม่ได้ ไม่รู้ว่าหลงปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆของความรู้ความจำและสิ่งที่คุณรู้มาทั้งหมด เขาเรียกว่าหลงรู้ ยึดถือว่าตัวเองรู้ธรรมเยอะ นึกออกไหมแล้วก็เอาธรรมะตัวเนี้ยไปรู้โอ้ย พระพุทธเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ไปโจมตีคนนู้นคนนี้ นึกออกไหม ไอ้ความรู้แบบนี้มันเป็นพิษ มันทำให้ตัวเองไม่ได้จบสิ้น หลง ความรู้จริงๆมันต้องรู้จากข้างใน นั่นคือความรู้แจ้งแล้วเราจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ใครได้หมดเลยไอ้พวกหลงๆอยู่ ต้อง กำลาบมันไอ้พวกนั้นน่ะนี่คือการวิจารณ์ที่ถูกต้อง นะครับ เพราะฉะนั้นศาสนามันเยอะคนที่มันรู้ธรรมเยอะมันไม่เหมือนพุทธกาลพระพุทธเจ้าสอนคนเดียวสมัยก่อน ไม่มีใครเอาศาสนามาหากินแอบอ้างสร้างลาภสักการะสมัยก่อนนะมีแต่อินดู พวกพรานพรหม ที่หาลาภสักการะสมัยก่อน คนสอนธรรมะมันไม่เยอะมีแต่พระพุทธเจ้าคนเดียวคำพูดของพระองค์มันเลยไม่สับสน ทุกวันนี้มันเยอะเพราะฉะนั้นการที่ผมมาวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยสำนักต่างๆเนี่ยผมเอาความจริงมาพูด คุณถ้าคุณคิดว่าผมพูดผิดคุณลองสำรวจตัวเองว่าคุณปฏิบัติมาคุณทำมาเนี่ย มันมากี่ปีแล้วเท่านั้นเอง ทำไมมันไม่จบ มันไม่หมดสิ้นสงสัย มันไล่ตามบุญกุศลอยู่นั่นน่ะทำสมาธิ80 ปีแล้วเนี่ยบางคนน่ะ จนจะตายห่าอยู่แล้ว เห็นไหม มันได้อะไร นะฮะ เดินจงกรมมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วมันได้อะไร รู้ทำทุกตัวอักษรทุกคำพูดแล้วมันได้อะไร นะมันเข้าถึงใจไหมมันอิสระไหม นี่แหละครับ ผมนึกบอกว่าเขาเรียกว่าหลงรู้หลงปฏิบัติ หลงทาง เชื่อว่าตัวเองปฏิบัติเก่งกว่าคนอื่นเขาถือศีลได้เยอะเคร่งครัดได้ดีพระธรรมวินัยตรงเป๊ะ นะ ศีลทุกข้อที่ครบหมด ปรุงแต่งทั้งนั้นหลงรู้ทั้งนั้นไอ้พวกนึงก็ศึกษาตำรามากๆอ่านจำไว้มากเต็มสมอง คัมภีร์ตรงไหนนี่รู้หมดเลย จิตว่องจิตว่างหาอะไรเนี่ยรู้หมด เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย ผมถึงจะบอกว่า ประเภทหนึ่งนะจิตวิมุตติจิตบริสุทธิ์จิตว่างจิตสงบเงียบ เนี่ย รู้หมด เมื่อคุณไปเห็นความเมื่อคุณไม่เห็นความคิดของคุณคุณจะหลง มันโดย ไม่รู้ว่า ตัวเองหลง หลงจิตวิมุตติหลงจิตบริสุทธิ์จิตว่างจิตสงบ <laughs> นี่แหละ มันหลงตรงเนี้ยมันหลงเชื่อไปหมดเลย หลงขบวนการปรุงแต่งเพราะอะไรเพราะมันไม่เห็นความรู้สึกนึกคิดมันก็หลง มันไม่เคยรู้ว่า มันเป็นกับดักเนี่ยอุทกดาบสเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย อาจารย์พุทธเจ้าอ่ะโอ้จิตว่าง จิตนิพพาน พ้นจากขันธ์ห้าพอเจอพระพุทธเจ้าจี้เข้าไปจริงๆแล้วโอ้ไปไม่เป็น บอกว่าเราได้แค่นี้เราตันอยู่แค่นี้ พระพุทธเจ้าถามว่าแล้วจะออกจากมันได้ไง ไม่รู้เลย เราก็เพิ่งรู้นี่แหละว่าเราไปต่อไม่ได้ไม่รู้จะไปยังไงจิตบ้างแล้วก็ไม่รู้ไปยังไงอะไรคือเหตุคือผล ไม่รู้เลย ก็สารภาพตัวเองขึ้นมาว่าเนี่ย ถ้า เธอไปรู้ก็จงมาบอกอาจารย์ด้วยเพราะอาจารย์ไปได้แค่นี้แหละ พระพุทธเจ้าก็มันยังมีความสงสัยอยู่ไงแล้วจิตบ้างแล้วอะไรอ่ะ บ้างแล้วอะไรคือเหตุคือผลอ่ะเล่าให้ผมฟังหน่อยสิพระพุทธเจ้าถามอ่ะจุดจบมันอยู่ตรงไหน ทำไมผมก็ทำเหมือนท่านน่ะจนจิตว่างแล้วทำไมมันยังมีตัวสงสัยอยู่ของผมอ่ะ แล้วท่านไม่สงสัยบ้างเหรอ อุทกดาบสก็เงียบ นะมันมีความสงสัยอยู่แต่ไม่รู้ไปถามใครไงเพราะว่ามันหมดที่จะถาม มันก็เลยต้องอยู่ในสภาวะนั้นไปเห็นไหมครับผมบอกว่า เนี่ยมันเป็นเรื่องแบบเนี้ย พอไปว่างแล้วมันเป็นยังไง ว่างแล้วมันก็ว่างอ่ะ ไอตัวว่างๆน่ะรู้ไหม อะไรมันบอกว่าว่าง มันมีเหตุปัจจัยอยู่ฮะมันไม่ได้ว่างอย่างที่เราคิดหรอกนั่นคือความคิดผมจะบอกมึงคิดเอา แล้วมึงก็หลงเชื่อมัน แต่เวลามึงคิดว่าว่างมึงไม่รู้ตัวหรอก ผมถึงบอกว่ามันแยบคายครับกิเลสมันหลอกวนอยู่เงี้ยเป็นลูกข่างอยู่ เราตามหลังมันมาตลอดอะตามหลังมัน1ก้าวตลอด เราไม่เคยเป็นผู้เหนือมันเห็นมัน เห็นความจริงเห็นมันเกิดมันดับเห็นมันว่างเห็นมันคิดเห็นมันปรุงเห็นมันแต่ง เห็นมันให้ค่าความหมายเห็นแบบผู้ปาชัยฮะ นี่ฮะ นี่ฮะเขาเรียกว่าเป็นนายความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ อิสระ อิสระจาก ขันธ์ห้าอิสระจากความว่างอิสระจากจิต ไม่มีอะไรตั้งแต่แรกครับพระพุทธเจ้าบอกว่ามึงไม่มีจิตหรอกมึงไม่มีนิพพานหรอก มึงไม่รู้ว่ามันมีนายช่างผู้สร้างเรือนอยู่ถ้ามึงเห็นตัวเนี้ยมึงเข้าใจมันได้อะ จบข่าว เห็นนะฮะมันเป็นแบบเนี้ย เนี่ย ทุกวันเนี้ยมันจึงมีพวกสาวกที่อ้างตัวเองว่าเป็นสาวกกับคนเหล่านี้ มันหลงอย่างเงี้ย ผมถึงบอกว่ามารศาสนา ผมจะบอกอีกอย่างนะนี่เคล็ดลับเลยนะ อย่าไปหลงความคิดตัวเอง รู้ไหม อย่าไปหลงความคิดตัวเองก็พอ สังขารมโนอ่ะโคตรเทพเลยผมจะบอก สังขารตัวมโนอ่ะโคตรเทพเลยไม่งั้นมันจะหลอกพระพุทธเจ้า ได้เหรอผมจะบอกมันหลอกพระพุทธเจ้าออกจากวังไม่ได้หรอกตอนนั้นน่ะ หลอกให้ไปทำฌานไม่ได้หลอกให้ไปทรมานร่างกายไม่ได้ผมจะบอก ถ้ามันไม่เทพจริงๆอ่ะไอตัวสังขารมโนกรรมเนี่ยเพราะฉะนั้นไอสิ่งที่มันปรุงแต่ง นิพพานปรุงแต่งจิตว่าง รังเกียจขันธ์ห้า เข้าใจขันธ์เข้าใจความว่าง เข้าใจจิตเดิมแท้ นั่นแหละผมจะบอกนั่นแหละคือกิเลส มันมีสองหน้า คุณไปทางว่างมันก็หลอกว่าว่างคุณไปทางขันธ์ห้ามันก็หลอกให้ทิ้งขันธ์ห้า หรือหลอกให้หลงขันธ์ห้า เนี่ยแค่เนี้ย ฟังแล้วได้อะไร กำลังคิดตามใช่ไหม นั่นแหละ ตัวนั้นแหละ มึงไม่ต้องไปหาอะไรเลย แค่รู้ ในขณะไม่คิดน่ะ คนยังไม่ตายมันรู้อยู่ไม่ต้องไปให้ค่าความหมายมีสติให้เยอะๆมองเข้าไปข้างใน เดี๋ยวมันจะบอกมึงทุกอย่างอ่ะไอตัว มโนอ่ะผมจะบอกนะ นี่มันเป็นเรื่องแบบนี้เดี๋ยวมันก็จะสร้างบุญสร้างบาปสร้างนิพพานสร้างจิตสร้างการปฏิบัติ มันปรุงมาเป็นทอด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 นะโอ้มีตัวตน มีผู้ปฏิบัติจริงๆมีคน มีปัญญาจริงๆมีนู่นมีนี่ผมบอกว่าไร้สาระ คนพวกนี้ต้องเจอผมเดี๋ยวมันจะหุบปากเงียบกิ๊บ กำลังจะคิดแม่งอ้าปากหวอ นั่งยิ้มเลย เนี่ยต้องเจอแบบนี้ จะได้รู้ว่าเหตุปัจจัยมันมาจากตรงไหน ไม่ต้องไปหาเราไอ้จิตว่างจิตนิพพานจิตเดิมแท้เนี่ย ผมจะบอก มันเหมือนมือเราเนี่ย นึกออกไหม เราไม่เคยรู้หรอกคนปฏิบัติเนี่ยมันก็ไม่หลงมันไม่ได้รู้ เนี่ย ไอ้จิตก็เปรียบเสมือนมือเนี่ยมันไม่ได้จับอะไรเนี่ยมันว่างอยู่ พอมันไปจับมันก็ไม่ว่างเห็นไหม คนโลกโลกเนี่ยมันหลงไปจับนู่นจับนี่มันไม่รู้ว่ามือไม่ต้องจับ ทีนี้ไอ้คนทำปฏิบัติมาไม่เห็นมือมาพยายามดูมือว่าถ้ากูไม่ไปจับสิ่งเดี๋ยวนี้มือมันก็ว่างแล้วก็ไปยึดเอามือที่มันว่างๆอยู่ แต่ผมจะบอกว่ามึงไม่ต้องไปยึดเอามือแล้วมึงไม่ต้องไปจับอะไร มันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วแต่คุณน่ะไม่เกิดปัญญา คุณก็เลยแสวงหาจิตเดิมแท้แสวงหานิพพานแสวงหาจิตว่างก็ผมบอกแล้วว่ามันไม่เคยมีอะไรตั้งแต่แรก เมื่อแสวงหาจิตว่างแสวงหานิพพานมันก็พยายามทิ้งขันธ์ห้าไม่เอาปฏิเสธขันธ์ห้า ปฏิเสธสังสารวัฏนี่ไงผมบอกว่าไม่ต้องปฏิเสธไม่ต้องทิ้ง เมื่อมันเข้าใจธรรมชาติมันจะเป็นเองของมัน นึกออกไหม เมื่อไหร่เรามีการแสวงหา นั่นแหละ หลงอะไร หลงนายช่างผู้สร้างเรือนเหมือนพระพุทธเจ้าหลง แสวงหา ออกจากวังมา เห็นไหมครับแล้วก็เอาเสื้อผ้าไปให้เขาเปลี่ยนเสื้อสกปรกมาใส่ เห็นไหม มันสร้างแล้วมันสร้างหลายต่อแล้วทีนี้ก็ไปเห็นเขานั่งฌาน เกิดความศรัทธาเขานั่งสงบเงียบปุ๊บ เขานิ่งเงียบ ก็ไปละนายช่างสร้างต่อเฮ้ยขอเรียนขอฝากตัวเป็นศิษย์ขอฝึกฌาน ฝึกจนสำเร็จจนได้สนทนากับอาจารย์อุทกดาบส มันก็ ยังไม่จบสิ้นอีกเพราะมันยังไม่ถึงที่สุดมันก็สงสัยมันก็สร้างต่อในช่าง สร้างจนไปทรมานร่างกายตัวเองเห็นไหมมันสร้างไปเรื่อย เราตามหลังมันน่ะก้าวหนึ่ง พุทธเจ้าสงบก็เห็นแล้ว ความว่างก็เห็นแล้ว แต่ไม่เห็นอยู่อย่างเดียวความคิด <laughs> เห็นความว่างเห็นความสงบ เห็นร่างกายไม่ใช่เรา เห็นทุกอย่าง เห็นอารมณ์ชอบไม่ชอบเห็นทุกอย่างแต่ตอนนั้นไม่รู้เพราะมันยังไม่เห็นตัวยอดมันไง ยังไม่เห็นตัวเหตุปัจจัยไงตัวที่มันเป็นตัวแรกเลย คือยังไม่เห็นความคิด นึกออกไหม ทุกอย่างเห็นหมด ก็ถูกความคิดนำทางไปเรื่อย ถ้าไม่เจอนางสุชาดาโอ้ยป่านนี้เนี่ยศาสนาไม่เกิดฮะพระพุทธเจ้าไม่ได้ ผมบอกเลยพระพุทธเจ้ายังไม่มี ถ้าไม่เจอนางสุชาดานะผมบอกเลย พระพุทธเจ้าไม่ได้แจ้งเกิดเลย นี่แหละมันเป็นแบบนี้ฮะ เราหลงทั้งหมดนะ แม้แกคิดจะปฏิบัตินู่นปฏิบัตินี่คิดดีคิดชั่วคิดชอบคิดชังคิดเป็นบุญเป็นบาปนรกสวรรค์ คิดว่ามีเราไม่มีเราหลงหมดเลย รู้หรือเปล่า ผมบอกว่ามันไม่มีอะไร มันคิดเองมันรู้เองมันเห็นเอง มันชอบเองมันชังเอง มันเป็นเรื่องแบบเนี้ย มันว่างเอง ถ้าเข้าใจได้เนี่ย หมดการกระทำทั้งหมดเลย เห็นไหมไม่แสวงหาแล้วไม่ต้องทำอะไรให้มันดีขึ้น คำพูดของอื่นไม่มีความหมายความคิดของเราไม่มีความหมายนอกจากความคิด ที่เราจะใช้ในปัจจุบันที่เราต้องใช้แค่นั้นเอง ผมจะบอก นี่คือทางไปของมัน ใครเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดได้เนี่ยนั่งยิ้มถ่ายรูปเก๊กแบบนี้ได้เลย ผมจะบอกถ้าใครไม่เข้าใจจุดนี้เนี่ยก็งงต่อเคาะกระบาลไปต่อ ไม่เป็นไรฟังไปเรื่อยๆมันเข้าใจยากนักเหลือมันเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่างก็เห็นแล้วอารมณ์ก็เห็นแล้ว ความรู้สึกนึกคิดรู้หมดมาถ้ามันจบไม่ได้มาหาอาจารย์เนี่ยเบอร์อาจารย์ก็บอกไว้อยู่ท้ายคลิปอยู่แล้ว นอกรอบ มาสนับสนุนอาจารย์ส่งเสริมอาจารย์แล้วอาจารย์จะช่วยต่างคนต่างช่วยเหลือกัน โอเคไหมครับ มันมีแค่นี้แหละ ผมเป็นผู้มา ดึงคนให้หลุดพ้น หน้าที่ตรงนี้มีผมทำได้คนเดียวนะครับผมจะบอกบนโลกใบนี้ ยังไม่มีใครทำได้นะฮะ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาแล้วยังไม่มีใครที่จะกล้ามาออกมายืนยันเหมือนผมว่า ผมไล่ฐานคุณแล้วเนี่ยผมดูแล้วคุณพร้อมแล้วที่จะจบกิจ เดี๋ยวผมดึงออกมาเองแล้วคุณจะรู้ คุณจะเห็นความจริงตรงนั้น คุณจะหมดการแสวงหา เนี่ยต้องเจอผมเท่านั้นเอง ที่คุณไปวนอยู่ 30-40 ปีเดี๋ยวมาเจอผมเนี่ย ใช้เวลาชั่วโมง2 ชั่วโมงแค่นั้นแหละ แต่ ผมบอกไว้ก่อนนะ ต้องมีพื้นฐานมาด้วยนะ ผมต้องไล่ฐานคุณดูก่อน ไม่ใช่ มาแต่ใจนะ ไม่จบ ยากอยู่ต้องรื้อใหม่หมดต้องทำใหม่ต้องฝึก ต้องสร้างบารมีมันต้องมีบารมีมาก่อน นึกออกไหมครับ ผมบอกว่าผมรับจบให้ทุกคน แต่ต้องคุยกันสนทนากันก่อน ไอ้เรื่องโลกุตระเนี่ยเรื่องนี้เรื่องการหลุดพ้นเนี่ยหรือเรื่องโลกสมมุติเนี่ย ที่ว่าหลงอะไรเนี่ย ปฏิบัติยังไงถูกยังไงผิดเนี่ยผมรู้มันอย่างแจ่มแจ้ง แผนที่มันอยู่ใน หัวใจผมทั้งหมดผมสามารถที่จะ อธิบายได้หมดสอนคนได้หมด นะ ใครจะ คิดยังไงผมไม่รู้แต่ผมทำได้แล้วกัน ผมมีวิธีของผม ไม่งั้นผมไม่มาประกาศตนไม่ช่วยคนจบมาเยอะ ผมไม่ใช่ว่ามาพูดลอยๆนะฮะไม่ได้มาอวดอ้างแต่เอาความจริงมาพูดครับ แล้วผมจะทำคลิปที่ลูกศิษย์ที่เขาจบไปแล้วเนี่ยเอามาเล่าประสบการณ์ว่ามันมีจริง บางคนผมไม่ต้องช่วยหรอกแค่ฟังคลิปของผมมันก็หลุดได้เลยจบกิจให้ตัวเองได้เลยโอเคไหมครับ คลิปนี้ผมสั้นๆแค่นี้ เพราะว่าคลิปผม มันเยอะ เดี๋ยวผมปล่อยออกไปเรื่อยๆเนี่ยคุณตามดูตาม รู้อยู่เรื่อยแหละตามฟังอยู่เรื่อยไม่จบหรอก นะฮะก็ผมฝากเบอร์ไว้ 0983418644 อ.อิสระ หรืออาจารย์วิทย์ใครที่ยังวนอยู่ที่ยัง ปฏิบัติมานานแล้ว มันออกไม่เป็นสักทีมันจบไม่ลงมันเหมือนติดอะไรอยู่บางอย่างนี่มาหาผมแล้วผมจะชี้แก๊กเดียวให้หลุด โอเคครับงั้น ผมขอจบเรื่องนี้แค่นี้นะฮะ ก็สาธุครับสวัสดีครับ